สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ ร่วมกับสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดแพร่ จัดกิจกรรม พฤษภาสำราญ สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ ร่วมกับสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดแพร่ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้จัดกิจกรรม พฤษภาสำราญ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของบุคลากรที่เกิดในเดือนพฤษภาคม ภายใต้แนวคิดพลังแห่งการสร้างสุขสัมพันธ์ กิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย ผู้โดยสารออกเดินทางโดยเรือสสจแพร่
ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะถึงพิธีการนะคะเดี๋ยวผู้บริหาร
คณะผู้บริหารประธานแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดแพร่
ก็จะมาประจำจุด นะนะคะ ก็บุคลากร
พร้อมด้วยแม่บ้านสาธารณสุขประจำจุดรับรอง
ที่เกิดในประจำเดือนนี้นะคะ ก็มีทั้งหมดแปดท่านค่ะ
ณบริเวณห้องโถงชั้นหนึ่ง รอต้อนรับบุคลากรที่เกิดในเดือนพฤษภาคม
ขอเชิญทุกท่านโชว์ตัวหน่อยนะคะ ให้สังเกตว่าเสื้อสีฟ้าค่ะขอเสียงปรบมือกับค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
จำนวนแปดคน บรรยากาศภายในงาน เต็มไปด้วยความอบอุ่นเสียงเพลง
เป็นเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของบุคลากรของเรานะคะซึ่งเราได้จัดเป็นประจำ
ท่วงทำนองแห่งรัก ดังก้องไปทั่วสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับทุกคน
ทุกท่านพร้อมที่จะเดินทางไปกับพวกเราหรือยังคะ
นายแพทย์สุวรรณเพชรรุ่ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ดรวรากรเพชรรุ่งประธานแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดแพร่
ก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ เราก็ขอส่งมอบ
พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร มอบของขวัญ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดแก่บุคลากรที่เกิดในเดือนพฤษภาคม
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Birthday, Happy birthday, Happy birthday to
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ ชุดสวยกำลังเตรียมล่องเรือออกทะเลแล้วนะคะ ก่อนประจำสสจของเราค่ะ
นายแพทย์สุวรรณเพชรรุ่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่
ทีมงาน ชาวสาธารณสุขแพร่ทุกท่าน
กล่าวอวยพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด
แล้วก็
แก่บุคลากร
งานวันเกิดทุกปีทุกทุกเดือนก็จะ อวยพรตลอดเวลาว่าขอให้มีความสุขแล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ป่วยไม่ไข้ กินได้นอนหลับ แล้วก็ฝากเป็นข้อคิดสำหรับว่าการเกิดทุกครั้ง หรือวันเกิดทุกครั้งก็จะนึกถึงคุณพ่อคุณแม่บุพการีนะครับ ก็วันนี้ เอ่อตั้งวันนี้มีงานสนุกก็จัดโดย ทีมงานทุกคนนะครับของ เอช อาร์ แล้วก็ทีม ของแม่บ้านสาธารณสุขก็เป็นเป้าหมายหลักที่จะให้ทุกคนมีความสุขกันใน องค์กรนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่ง
เราจัดกิจกรรมวันเกิดกันมาเนี่ยเดือนนี้เข้าเป็นเดือนที่เจ็ดแล้วนะคะ เป็นเดือนที่เจ็ดแล้วเราเริ่มแต่เดือนพฤศจิกาจนถึงพฤษภานะคะก็สำหรับงานของเราเนี่ยก็มีความสุขทุกครั้งสำเร็จไปด้วยดีทุกครั้งมีเสียงหัวเราะ ยิ้มทุกครั้งนะคะปีนี้สิในเดือนพฤษภาคมนี้เป็น ราศีพฤษภนะคะ จากพยากรณ์อันนี้สายมูนิดนึงนะคะพยากรณ์จากจากโหราโหรา ระดับประเทศของเราเนี่ยเขาก็จะบอกว่าราศีพฤษภเนี่ยในปีนี้เป็นราศีที่ เฮงรวยและดีที่สุดในราศีทั้งหมดของปีนี้นะคะสาวๆหนุ่มๆในราศีนี้นะคะ ค่ะก็ ให้เฮงให้รวยให้ปังนะคะแล้วสำหรับพวกเรานะคะที่มาร่วมอวยพรเขา ทั้งแปดท่านในวันนี้ก็ขอให้พวกเราเนี่ยร่วมในเรือสำราญแล้วก็ขอให้เกาะความรวยความเฮงความปังนะคะมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ทุกท่านทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเดือนหน้าถ้าเป็นบรรยากาศอย่างนี้ผมก็ขออนุญาตเลี้ยงอาหารด้วยเพราะว่าเป็นเดือนวันเกิดผมครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอแสดง ความยินดีกับทางคนที่เขาเกิด เดือนพฤษภานะครับครบรอบกี่ปีก็ไม่รู้เนาะ ถือว่ามันเป็นอายุที่ทำให้เราก้าวต่อไปในวันข้างหน้านะครับครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ ขอให้คนมีความสุขครับ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันในวันแห่งความทรงจำนะคะแล้วก็คิดว่าไม่ลืมในชีวิตที่เราทำงานที่นี่เรามี วันดีๆในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สร้างความประทับใจและความทรงจำดีๆให้กับทุกคน
ทุกเวลาให้ฝันถึงวันก่อน อยากบอกเธอ Happy Birthday
ขอบคุณเจ้า
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็ช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
บันทึกภาพพฤษภาสำราญ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการปิดท้ายกิจกรรมพฤษภาสำราญอย่างสวยงาม อบอุ่น และเต็มไปด้วยความประทับใจ สำหรับวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กิจกรรมพฤษภาสำราญ จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้บริหาร บุคลากร และสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดแพร่ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนงาน ด้านสาธารณสุขให้ประสบความสำเร็จต่อไป